สีสวยมากนะคะได้ยินปะ่ะไม่มีไฟพอมีไฟขึ้นมาผิวดูดีขึ้นมาเลยปะ่ะที่ช่วยขนตาของเราอะงอนทั้งวันฮัลโหลสวัสดีค่ะจิ๊บนะคะมีของที่อยากจะมาโชว์นะคะเป็นของที่จิ๊บใช้แล้วชอบช่วงนี้ what I love <Now. laughs> อันนี้จะเป็น section แม่ของช่องเรานะคะตั้งกล้องรีวิวหรือรีวิวจิบจิบมันจะเป็น section ที่จิบอยากจะแค่แบบตั้งกล้องปุ๊บพูดเลยรีวิวเลยไม่มีบทไม่มีสคริปไม่มีอะไรทั้งสิน้นบางครั้งเวลาจิบรีวิวที่เป็นสินค้าเป็นสปอนเซอร์จิบก็จะต้องมีสคริปบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเขาบอกให้พูดะไรนะคือเราอะชอบพูดเร็วพูดรัวเพราะฉะนั้นบางครั้งมันต้องมีสคริปบ้างนะคะเพื่อให้เราแบบ guide <laughs> ความคิดในสมองเราได้นะคะแต่ว่าตั้งกล้องรีวิวหรือว่ารีวิวจิบจิบสักชื่อนีมนะแบบมมะระรไ งั้นเรามาเริ่มกับอย่างแรกนะคะ What I Love Now นะคะคนพบมาสักพักจาก t ิ k t o k ได้ลองใช้มาสักพักแล้วก็รู้สึกเอ้ยชอบจริงนะคะก็คืออันนี้ทุกคน d e o d o r e n นะคะจาก Oriental Princess ตอนที่จิ๊บไปลองเทสกลิ่นในร้านเชื่อป้าร้านแรกอ่ะไม่มีของทุกคนต้องแบบฝากคุณพ่อไปซื้อนะคะในร้านที่2แล้วตอนแรกที่เราดมอะค่ะคือมันไม่ได้หอมขนาดนั้นมันหวานมันหอมมันหวานแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นกลิ่นที่จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ enjoy อะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันดังมากในทิ k t o อก ลองก็ได้ปรากฏว่ายิ่งใช้ไปนะคะมันเหมือนกับว่าพอมันแบบผสมกับกลิ่นกายของเราแล้วหรือนู่นนี่นั่นอ่นะมันมันกลายเป็นกลิ่นที่หอมมากนะคะจิ๊บชอบแอบทาไว้อย่างเงี้ยทุกคนแต่ระหว่างวันก็แบบดมแล้วก็ทาตรงนี้ด้วยตอนที่จะไปเข้าค่ายที่ต่างประเทศอะ่ะค่ายที่จะไปนะคะมันดันแบบมีห้องน้ำค่อนข้างน้อยพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเออวางวันเราก็ต้องสกิป การอาบน้าไปบางนะคะแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันทาให้แบบออนั่นนะคะกลิ่น Sweet ร์รี y นะทุกคน s w e บอร์รี่นะคะแล้วมันก็เป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่าไม่ได้ทําให้เสื้อผ้าเหลืองด้วยนะคะเขาบอกเป็นตัวที่ช่วยลดเหงื่อได้ด้วยนะคะออันนี้จิ๊บบอกไว้ก่อนว่าจิ๊บไม่แน่ใจคือปกติจิ๊บเป็นคนที่เหงื่อเยอะอยู่แล้วตัวไหนก็เอาไม่ค่อยอยู่นะคะถ้าไม่ได้ใช้แบบอันที่แบบเป็นอลูมินนเนียมเลยสักอย่างนะคะพอทาแล้วอะเราสบายน้องจ๊คของเรานะคะหอมชวนดมอะทุกคนเข้าใจปะมันจะไม่ใช่กลิ่นที่หอมแล้วฉุนจนแบบเฮ้ย กลิ่นอะไรอะไรประมาณนี้มันจะเป็นกลิ่นที่แบบกินอะไรอะใครตัวหอมจังประมาณนี้นะคะคือถ้าใครอยากเป็นคนตัวหอมนะคะตัวนี้จิงแนะนํามากนะคะอย่างที่สองสีลิปส์นี้ทุกคนก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นลาก้าร์ฟรตที้แกลมเชนต์นะคะสี108ซอตี้นะคะเดี๋ยวทาให้ดูอ่ะนี่นะขอดูตรงนี้นิดน,นึงนะเพราะว่าไม่มีกระจกข้างหน้า สีสวยมากนะคะกลิ่นเป็นซูกัสเลยอะ่ะทุกคน exactly ซูกัสสีเขียวอ่ะรดแอปเปิลนะคะเนี่ยมันจะมีความระเรื่อนะคะเหมือนปากสุขภาพดีแล้วก็สบายปากมากนะคะบางครั้งที่เราใช้แบบพวก Hydrating Tint นะคะที่มันแบบมีความวาวมีความแบบน้ําอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่ามันเนะปะเนะปะ เน่าปากเจ้าตัวเนี้ยมันก็มีความหนึบๆบ้างนะคะแต่มันไม่ใช่ความหนึบๆแบบไม่สบายปากยังอยากทาซ้ำระหว่างวันนะคะเพราะความบาของเขาอะค่ะเวลากินหรือว่าเวลาดื่มเลยพวกนี้มันก็หลุดไปบ้างนะคะแต่ว่าสีสเตนของเขาอะติดคนค่อนข้างดีเลยเป็นสีที่จิ๊บเพิ่งสวอชแล้วก็เพิ่งล้างน้ําไปนะคะในวิดีโอตัวก่อนต่อให้แบบความกอสซิ่ง,งเขาหลุดไปแล้วความสเตนของเขาก็ยังติดอยู่นะคะโอ้โหทุกคนตอนนี้มันเป็นทินลูกรักตัวใหม่ของจิ๊บเลยเป็นตัวที่จิ๊บเอาไปเข้าค่ายด้วยคือสังเกตได้เลยนะว่าตัวไหนที่จิ๊บแบบมจมาก จิ๊บจะเอาไปพวกแบบที่ที่เรารู้สึกว่าอยู่ห้ามพลาดเ่เขาจะว่า <laughs> จิ๊บก็เลยจะเอาอะไรที่จิ๊บแบบมั่นใจนะคะไปแล้วเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอนอยู่สวนะีเดนอะจิ๊บทาแล้วนะที่นูนนะ่นอะแพงมากใช่ปะเจ้าตัวนี้นะคะไม่ได้ทําให้ปากจิ๊บแพงหรอกเพราะฉะนั้นจิ๊บแบบชอบมากนะคะแบบเป็นสีที่ทําให้หน้าดูใยมากนะคะคือความกลอสิ่งของเขาอาจจะหลุดบ้างนะแต่เห็นสเตนปะ That's what I'm talking about ไม่ได้จะมาโฆษณาลากันนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ ก็จากลา้าเหมือนกัน Bonding Glow Lipstick หรือเปล่าจิไม่แน่ใจไม่ได้อ่านภาษาเกาหลีนานมากแล้วแบบมันอาจจะอ่ององนะคะเป็นสี203 Mark นะคะ Hydrating ใช่ปะเขาก็ยังถือว่าติดทนดีนะคะกว่าลิปสติกสไตล์แท่งหลายๆตัวที่จิบได้ลองใช้อันนี้จะเป็น Salty นะคะสี108ของรุ่น เจ้าตัว f r u i t y g แ a m นะคะ Mark 2 0 3นะคะของรุ่น Bonding g l o w Tint คือบอกไว้ก่อนว่าปกติจิ๊บเป็นคนที่จะไม่ใช้สีสไตล์เนี้ยคะ่ะโทนสไตล์อัลทามอัทามิลนะคะเราจะชอบอะไรที่มันติดตุนติดส้มติดแดงติดนุ่นตานมีความแบบอ u t ทามอัทามนะอันเนี้ยจิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นสีของแนวสปริงนะคะก็คือเป็นสีที่มีความช่มพูมีความสดใสขึ้นมาหน่อยแต่พอทาลงไปในปากแล้วเขาโอเคเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวจิ๊บให้ดูนะคะโอ๊ยทำไมเดีอยขอถือว่าสวัสดีมันมน ไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้าจะเอาออกคือต้องต้องไปล้างออกอย่างเดียวเลยอะให้ดูเฉยๆถึงความ growing ของเขาเจ้าตัวเนี้ยติดทนกว่านะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยไม่ได้ติดทนเท่าแต่ว่าสําหรับลิปนะคะที่เป็นรูปแบบแท่งและมีความ glowy อ่ะจะถือว่าเขาเป็นลิปที่ค่อนข้างติดทนนะคะใช้ทาสบายปากเหมือนกัน Better than Cheeks จาก Roman คะ่ะ f o r m u l าของเขาอันนี้ค่ะมันช่วยเบลอแบบพวกรูขุมขนหน้าแก้มได้ดีมากคิกอัพของเขาอาจจะเยอะหน,หน่อยนึงนะคะแต่ว่าแบบไม่เป็นไรพอทาไปมันก็โอเคอันนี้นะคะจะมีอ,มอยู่บนแก้มเป็น Bare Beauty สีโหนะคะ คือจิ๊บรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยค่ะมันเป็นสีโทนเย็นที่ผิวโทนร้อนก็ใช้ได้นะคะ N02 นะคะ Vine n u d e นะคะมันจะแบบช่วยในการเบลอแบบหน้าแก้มด,ดีมากพอจิบ๊บว่าแบบเป็นคนที่มีปัญหาดูขมขนกว้างค่ะบลัชออนบางตัวมันยิ่งทําให้แบบเวลาเราทาลงไปอะ่ะความรูขุมขนกว้างของเราอะ่ะมันจะแบบยิ่งเห็นเด่นชัดขึ้นโดยเฉพาะตัวไหนที่แบบมีชิมเมอร์เลยพวกนี้อันนี้ยเขาเป็นเนื้อแมตต์นสนิทนะคะคือด้วยความที่สีของเขาค่ะมันค่อนข้างมีความอ่อนจิ๊บเลยรู้สึกว่ามันปัดไปได้เรื่อยๆเลยโดยที่ไม่ต้้้องงกกกกลลััวว่าเเเยแแแมมมนนนนจะนนจะะดิไปปบบ็ ก้นน้องเตียกก็นี่ประมาณนี้ ตัวต่อไปนะคะที่ชอบช่วงนี้เคยพูดถึงเขาแล้วเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าวิดีโอตอนนั้นอ่ะไม่ได้ไปเผชิญกรรมกับน้องเขาแบบครบถ้วนก็เลยอยากจะมาแก้ตัวหน่อยหนึ่งนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Mad Sun Stick นะคะของ Beauty of Jo Son e อย่างวิดีโอแล้ว่วจิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บอธิบายไปค่อนข้างละเอียดนะคะแบบเพือ่อ formulation อะไรนี่ของเขาแต่ส่วนหนึ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ cover มากพอค่ะก็คือการใช้งานแบบจริงๆจังๆสุดๆของเขาเพราะว่าหลังจากที่จิ๊บอัดวิดีโออันนั้นอ่ะจิ๊บก็ได้ไปไต้หวัน ะค่ะทุกคนไปเจอฮีทเวฟระหว่างวันอะเราอยากจะเติมกันแดดมากไม่ได้พกตัวอื่นไปนอกจากเจ้าตัวนี้แล้วปรากฏว่าอะไรไปทุกคนมันทำให้ผิวสวยมากจิบแบบเพิ่งเซีอนที่2มานะคะอันนี้เป็นอันแรกของจิบที่แบบหมดแล้วเห็นปะให้ดูว่าอันเนี้ยมันมีความโกลวี y, ใช่ปะอันนี้ก็คือเป็นกันแดดผิวสวยอันนี้ก็คือของ beauty of o h e s o n เหมือนกันนะคะแล้วก็ป้ายยาไปหลายรอบแล้วก็จะไม่ป้ายยาอีกอันนี้ finish c o l o แบบเลยนะให้ดูถึงความโกลวีตอนนี้นะแล้วก็ปึ๊บ นี่นะคะอ่ะเห็นความผ่าครึ่งของมันปะเป็นแป้งๆห,หน่อยนึงนะคะที่ช่วยในการควบคุมความมันส่วนเกินนะคะดีมากแล้วก็เป็นตัวที่ทําให้แบบผิวสวยมากๆนะคะมันจะให้ผิวที่แบบดูเนียนนะคะไม่ได้ดูแม็จนแบบไร้มิติแต่ก็ยังมีความแบบเนียนอยู่มันช่วยจัดระเบียบผิวอ่ะทําให้ผิวมันดูนิ่ดูคลี a n นะคะคล้ายๆกับกึ่งเติมแป้งโดยที่ไม่ได้ต้องเติมแป้งประมาณนั้นนะคะชอบมากไปเจอรุ่นน้องคนหนึ่งที่ ปากสวยมากทุกคนคือปากเขาแบบสวยมากเฮ้ยใช้อะไรแบบบอกหน่อยคือปากดูแบบแวววาวดูกลอี้แล้วเขาบอกว่าใช้อะไรรู้ไหมทุกคน นี่มิเวียนะคะเป็นรุ่น deep moisture นะคะที่พิเศษคือมันจะเป็น m u l t y type ค่ะมันน่าจะยังไม่เข้าไทยนะคะเพราะว่าอันนี้จะต้องพรีมาจากญี่ปุ่นนะคะแต่ทุกคนคือ so worth it ไปเอามานะคะ unscented แล้วก็มีทั้งรุ่นที่เป็นฮันนี่ด้วยนะคะจิ๊บมีทั้งสองตัวเลยชอบขนาดนั้นมันเป็นเนื้อที่แบบดูธรรมดามากปะดูแบบไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ให้ดูนะเนื้นะะอเขาเอาความ glossy ออกปากก่อนแล้วทาตัวนี้ทับไปนะทุกคนดูนะ เห็นความแบบ Melty Gloss เห็นปะสวยมากมันเป็นลิปกลอสที่ทำให้ปากดูสวยมากแล้วมันเข้าได้กับทุกสีเลยนะคะสี c คอมบิเนชันที่รุ่นน้องจิบใช้เราจะรู้สึกสวยมากๆอ่ะเขาใช้ Dior นะคะ Lip Maximizer แล้วก็ทับด้วยตัวนี้ทุกคนคือปากแบบสวยมากสวยจนติดต้องแบบอยู่ใช้อะไรแล้วหลังจากที่น้องแนะนํามานะคะวันต่อมาจิบซื้อเลยคือชอบขนาดนั้นนะคะเห็นปะจิบจพยายามแบบโชว์แสง มันจะมีความเป็นเนื้อบามนะคะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันช่วยในการบำรุงริมฝีปากเนาะให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่าเนาะใอ like, I don't know how to explain ความดีของมันเคยพูดไปแล้วใน favorite beauty tools แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังรักเขาแต่สิ่งที่จิ๊บอยากเอามาบอกตอนนี้ก็คือ f i l l ี i มิลลีเขามีเป็นตัวใหม่แนละ้วทุกคนเป็นแบบ rechargeable นะคะที่จิ๊บเองก็อยากซื้ออันนี้มันยังต้องใส่ฐานซึ่งจิ๊บรู้สึกว่าบางครั้งมัน เออมันก็ annoying อะเนาะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นรุ่น rechargeable น่าจะน,น่าสนใจจิ๊บรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันเวิร์กมากกับการที่ช่วยขนตาของเราอะงอนทั้งวันงอนทั้งวันจริงๆคือตอนที่จิบทำไมรู้สึกว่าทุกอย่างที่จิบรู้สึกว่ามันดีคือตอนที่เราไปเผชิญเขาที่ต่างประเทศคือจิบแบบไปงานที่ฮ่องกงน้องสาวจิบเอาไปใช้แล้วคือขนตาโหวัานานั้นอะจิบแบบยู่ทำอะไรกับขนตาทำไมมันถึงแบบดูดีขนาดนี้คือขนตาแบบ โห oh, เป็นวันที่ฉันรู้สึกว่าคืออยู่แบบไม่ต้องไปต่อขนตาไม่ต้องทําอะไรไม่ต้องอะไรคือแบบแค่ตัวนี้นะคะทําให้ขนตาอยู่ทรงสวยทั้งวันแล้วแบบทุกคน it's the best แต่ด้วยความที่ เขาอะมีรุ่นที่แบบเป็น rechargeable นะคะจิ๊บก็เลยแบบเอออยากจะลองแนะนำตัวนั้นมากกว่าจิ๊บจะรอใช้เจ้าต,ตัวนี้ไปอีกนิดนึงแล้วก็ตั้งใจว่าจะซื้อรุ่นที่เป็น rechargeable ด้วยแต่ว่ามันก็คือจากรแบรนเดียวกันความทำงานของเขาก็คือเหมือนกันนะคะเปิดนะคะแล้วตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสีขาวนะคะแล้วจากนั้นแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีที่ push แล้วก็ push อย่างนี้แล้วก็เป็นการอยปึ๊บหนีบขนตานะคะเนี่ยให้ดูอาให้ดูนะคะอันนี้ก็คือจากเขาเหมือนกันเห็นปะ นี่คือไม่มีมาสคาร่าเลยนะค่ะแล้วก็จะใช้นี้ก่อนแล้วจากนั้นก็จะใช้นี้ทับแสงหมดแล้วดีมากเลยเพราะสิ่งต่อไปที่เราอยากจะโชว์เืาน,นี้ค่ะทุกคนกับอันนี้ซื้อตามติ๊ก o k อก the b a n e of my bank account นะคะมันจะเป็นคลิปอย่างนี้นะคะมือถือ don't know where it is สมมุติว่านี่คือมือถือนะคะมันก็จะสามารถเสียบระหว่างรูตรงที่แบบเป็นรูถ่ายรูถ่ายรูกล้องถ่ายได้แล้วก็อันเนี้ยให้ดูเห็นถึงความสว่างของมันปะมันมีหลายความสว่างนะคะ WHITE อันนี้เป็นแบบ w a r m light แล้วอันนี้ก็เป็นแสงและมุน <c oughs> คิดชื่อไม่ออกนะคะนี่ไม่มีไฟมีไฟการที่มีไฟไม่มีไฟมันช่วยมากในการถ่ายนะคะอีกตัวหนึ่งที่ชอบคืออันนี้ค่ะอันนี้มันเป็นไฟที่จิบได้มาจากการไปดูติ๊กตอแล้วหลายๆคนบอกว่าเออเนี่ยเป็นไฟที่ทําให้ถ่ายสวยมากถ่ายติ๊กตอกสวย เออซื้อจ้ะแล้วราคามันถูกด้วยนะในแอปส้มนะคะเดี๋ยวจิ๊บจะลิงก์ไว้ให้นะคะลิงก์ที่จิ๊บใส่มันจะอาจจะเป็น affiliate Link นะคะก็คือเป็นลิงก์ที่ถ้าเพื่อนๆใช้อะ่ะจิ๊บอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดนึงถามว่าจำเป็นต้องใช้ลิงก์จิ๊บไหมไม่ถามว่าใช้แล้วราคามันต่างกันไหมไม่นะคะคือมันไม่ได้มีอะไรต่างกันแต่ว่าจิ๊บอาจจะแบบ ได้ค่าขนมนิดนึงนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของเรานะคะอ่ะเรากลับมาพูดถึงตัวนี้ก่อนเจ้าตัวนี้นะคะสิ่งที่จิ๊บชอบคือมันเป็นแบบ chargeable นะแล้วมันก็อยู่ได้นานนะคะชาร์จทีนึงอยู่ได้นานจิ๊บถ่ายได้แบบหลายวิดีโอเลยอะ่ะมันจะใช้เป็น touch system ทุกคนดูความแบบ flexible ของเขาคือเขาดัดเป็นทรงไหนก็ได้ค่ะสิ่งที่จิ๊บชอบใช้เขานะคะคือใช้ข้างใต้เดี๋ยวจิ๊บจะทำให้ดูนะอันนี้คือไฟแบบไม่มีอะไรอยู่ข้างใต้ใช่ปะตรงนี้มันจะดูแบบ double s h i n double chin ใช่ไหม ตัวน,นี้ก็คือจะทําให้หน้ามันดูสว่างขึ้นไม่มีไฟอะไรเลยนะนี่คือแบบมีไฟหน้านะคะแล้วก็อันนี้เห็นปะอันนี้คือมีไฟรองนะไม่มีไฟพอมีไฟขึ้นมาผิวดูดีขึ้นมาเลยปะอันนี้คือจิ๊บจะหักเขานอนไม่อย่างงี้นะบนโต๊ะไฟหน้าเข้ามาจา้ะผิวดูดีผิวดูสวยผิวดูกโกลนะคะแล้วที่จิ๊บอยากเอามาแนะนําเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างดีเลยค่ะทุกคน อันนี้แบบพกพาสะดวกนะคะแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือจะใช้เป็นแบบข้างหน้าก็ได้หรือจะเอาแบบเป็นนอนหักไว้บนเนี่ยแล้วก็ส่องส่องเนียยง mm. อันนี้เป็น Device ถามว่ามันช่วยอะไรมันช่วยในการแบบรีบกรอบนะ ถามว่ามันเวิร์กจริงไหมบอกตรงๆว่าก็คงไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่ใช่แบบอารมณ์แบบพวกไมโครเคอร์เรนต์เลยพวกนี้คือเขาบอกมันมีโหมด EMS แต่เอาจริงๆจิบรู้สึกว่าด้วยราคาแค่นี้มันไม่น่าจะใช่นะคะ LED light มันก็จะช่วยได้หน่อยหนึ่งนะในการแบบเออช่วยแบบในการรักษาผิวนู่นนี่นั่นมันจะมี benefit ของเขาอยู่นะคะแต่สิ่งที่จิ๊บชอบคืออย่างอีทุกคนได้ยินปะ มันจะมีการสั่นะคะ่ะ level h o ตของเขานะคะมันก็จะมีความอุ่นๆขึ้นมาด้วยจิ๊บแบบเป็นคนที่หน้าบวมง่ายทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นอะสิ่งที่จิ๊บต้องทํานะคะก็คือแบบเออมีการนวดหน้านวดเองไม่ได้ไปให้ใครนวดอะไรทั้งสิ้นแต่จิ๊บแบบเป็นคนขี้เกียจทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเวลามันต้องนวดหน้าหรือมันต้องแบบอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อไล่ความบวมอะจิ๊บจะขี้เกียจทํามากเป็นคนแบบไม่ชอบแบบโอ๊ยไม่อยากเอามือแบบอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ พอจิบซื้อเจ้าตัวนี้มาคือตั้งใจซื้อมาพอรู้ว่ามันจะทําให้เราอะตั้งใจนวดหน้าเพื่อที่จะให้มันคุ้มเงินจิบก็จ,กจะใช้เขาในการค่อยๆลูดขึ้นไปค่ะนี๊บตื๊ื๊บแล้วนวดนวดคอ้วยนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าต้องมีไหมมันไม่ได้จําเป็นต้องมีเลยนะจิบเชื่อว่ามันยังมีหลาย d e v i c e ์นะคะที่มันมีความแบบ รับรองมากกว่านี้เอาจริงๆอะมันคือ the movement ของการแบบนวดแต่ว่าไม่ได้จำเป็นต้องมีแบบวิดีโอนี้คือ what I like and love นะคะซึ่งก็คือเป็นอันนี้ที่จิบรู้สึกว่ามันทำให้จิมแบบตั้งใจในการแบบ You know ก็จบไปแล้วนะคะแสงไฟก็กำลังจะหายจากเราไปแต่ป็นว่าอันนี้นะคะก็เป็น what I like and love now นะคะคือพยายามแบบมองดูมันมีตัวไหนที่จิมเมสไปหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่มีนะคะเอาเป็นว่าถ้าเ,เพื่อนๆรู้สึกว่าวิดวีโอนนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก, like, ก share, กะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก,รกด u b s c r i b e แล้วก็อย่าลืมกดสันกระดิ่งจะได้ไพลาดเวลาอัปโหลดวิดีโอต่อไปค่ะวันนี้ไปลคะบ๊ายบาย